สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับผมอีกแล้ว บาส ซา่ตารีบันนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มารีวิว เกมเศรษฐีหรือว่า GTA นะครับ วันนี้ผมจะมา สอนลง mod Minecraft มา PE 0.14.1 นะครับ เป็น mod อะไรครับ mod ภาพสวยนะครับ ก็จะเป็น mod ไงก็ไปดูกันเอาว่าภาพสวยขนาดไหน นี่เลยครับ ภาพนะครับ สวยมากครับ ดูต้นไม้ครับ ต้นไม้ขยับนะครับ ก็หญ้านะครับหญ้าก็ขยับนะครับ ดูเงาน้ำนะครับโอ้ สำหรับลิงก์ผมจะแปะไว้ให้ใต้ล่างคลิปชั่นนะครับ ก็วันนี้ไม่ได้มารีวิว ไม่ได้มาลงคลิปนานนะครับติด เรียนนะครับ ก็น่าจะอยากรู้นะว่าผมเรียนที่ไหนครับ ผมบอกเลยนะครับ เรียนที่มหาวิทยาลัย อาชีวะพาณิชย์จำนงนะครับ ก็ ไม่ต้องถามนะว่าอยู่ ปีไหนครับ ผมอยู่ปีหนึ่งนะครับ ก็ ติด ไอ เตรียมหาที่เรียนใหม่ครับผมก็เลย ไม่ได้ลงคลิปนานนะครับ ก็ ไปดูวิธีลงกันเลยดีกว่าครับ เริ่มแรกให้คุณเข้าไปที่ Block Launcher นะครับ แล้วกดอันแรกนะครับ ที่จะแพ็กนะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็เซฟนะครับ แล้วก็เลือกหาที่คุณดาวน์โหลดไว้นะครับ นี่ครับ อันนี้เลยนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ กดให้คุณที่ดาวน์โหลดไว้นะครับ พอคุณกดเสร็จปุ๊บก็ นี่ครับเราจะกดให้ดูนะครับ นี่ครับผมกดไปแล้วมันก็เคยไม่เด้งออกนะครับ กดคอยปุ๊บ เอาครับ อันนี้ผมเคยลงไปแล้วนะครับ ถ้าคนลงแต่แรกๆนะครับ มันจะเด้งออกครับ ให้คุณเข้า Block Launcher ใหม่นะครับ แล้วก็ สามารถเข้ามาเล่น สนุกกันได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ ชอบก็อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปหน้าจากบาส ซา่ตารีบันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลา